กลับมากันต่อนะคะช่วงนี้ใครอยากลงโฆษณาก็ 090-089-9995 นั่นเองนะคะ โดนแล้วนะคะเพจนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันแบบตรงไปตรงมา บางทีก็ล้ำเส้นเกินไปบางทีก็แรงเกินไปบางทีก็ตรงโอเคฟังได้นู่นนี่นั่นแต่หลังๆเขาโดนทัวร์ลงเยอะนะคะโดนแล้วคุณหญิงกอบโกยนะคะหลังเพจอั้มพัชราภาฟาดนะคะ เพจคุณหญิงกอบโกยนะคะชื่อนี้นะคะมักเห็นกันในวงการเพจนางงามแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยหลายคนก็บอกเป็นพี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋าก็บอกกูไม่ใช่คุณหญิงกอบโกยนะคะเพราะกูเชียร์แอนโทเนียนะคะ เขาบอกว่าเพจคุณหญิงเนี่ยได้มีการโพสต์ขึ้นว่าวงในเผยอ้ำไม่พอใจนัทนิสามณีเรียกแม่กลางงานนะเห็นแวบๆนะคะ เนี่ยคุณหญิงก็เริ่มนะคะมาในวงการบันเทิงแล้วหลังจากที่อยู่วงการนางงามมากไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้โดนทัวร์ลงเยอะมากเลยทีเดียวนะคะคุณหญิงก็ย้ายมาวงการบันเทิงบ้างนะคะ พี่โจ้ก็เบาๆหน่อยนะคะ โดยล่าสุดนะคะทางแฟนเพจอั้มพัชราภาก็ได้ออกมาโพสต์ฟาดนะคะ ว่าวงในวงไหนเอ่ยนะคะไม่จริงเลยค่ะนะคะพี่อ้ำไม่เคยบอกใครว่าห้ามเรียกว่าแม่ ถ้าสังเกตมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆนักข่าวทีมงานแฟนคลับ หรือใครก็แล้วแต่มักจะเรียกพี่อ้ำว่าแม่อันนี้เรื่องจริงนะคะแม่แม่เขาเรียกอ้ำแม่หมดนะคะบางครั้งนะคะยังแทนตัวเองว่าแม่อยู่เลยนะคะและเขาไม่ใช่คนที่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องอะไรแบบนี้นะคะแม่คำว่าแม่นะคะในที่นี้มีความหมายในเชิงนับถือยกย่องไม่ได้หมายถึงแม่ที่เป็นมารดาจริงๆแต่หมายถึงบุคคลที่เป็นที่สุดตัวท็อปสวยหรือเก่งถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนก็ไม่ควรมาปั่นข่าวเองให้คนมาคอมเมนต์สนุกปากแบบนี้นะคะในคลิปก็ทักทายคุยกันปกติค่ะนะคะนะคะก็คำว่าแม่เนี่ยเป็นการให้เกียรตินะคะ คำว่าแม่เนี่ยเป็นการให้เกียรตินะคะแม่แม่เป็นยังไงบ้างแม่สบายดีไหมเขาก็แบบว่าโอ้ยเรานี่คือแบบว่าคนที่เขายกย่องนับถือวันหนึ่งเขาก็ต้องเป็นแม่เหมือนเรานะคะแต่เราเป็นแม่ก่อนเขาแค่นั้นแหละค่ะนะคะ ช็อกนะคะอันนี้ช็อกแล้วจากแม่มาสู่พ่อนะคะช็อกพระเอกป่วยนะคะโรคนะคะเป็นโรคที่แพทย์เขาบอกว่าหน้าเบี้ยวใช่ไหม นะคะโรคอะไรอะ bellspalsy อะไรนะ โรคหน้าเบี้ยวแล้วกันนะคะป่วยอีกคนบันเทิงส่งกำลังใจให้น้องทันใช่ไหมน้องธัช กิตติธัชแก้วอุทัยพระเอกหนุ่มละครเวทีมนรักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคอลสังกัดเวิร์กพอยต์ได้โพสต์อินสตาแกรมแจ้งว่าอาการป่วยนะคะตอนนี้เป็นอาการป่วยนะคะ เป็นโรคเส้นประสาทใบหน้าอักเสบครึ่งซีกอ๋อหน้าอ๋อสวัสดีครับโพสต์นี้ของผมแจ้งข่าวอาการป่วยนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีอาการเส้นประสาทใบหน้าอักเสบครึ่งซีกครับเป็นอาการอักเสบของเส้นประสาทที่ควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้า ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของใบหน้าทั้งทางฝั่งซ้าย ผมเริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาและได้ไปตรวจและตอนนี้ได้ไปอยู่ในการดูแลของคุณหมอที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากการวินิจฉัยของคุณหมอผู้ดูแลคุณหมอแจ้งให้ทราบว่าในเคสของผมอาการไม่ได้รุนแรง คาดว่าจะหายเป็นปกติภายใน 2-3 สัปดาห์และยังสามารถทำงานได้ตามปกติครับ ส่วนสาเหตุของอาการโรคนี้นะครับ ยังไม่ทราบแน่ชัดอาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสบางชนิดการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอและก็ความเครียดสะสมครับผมขอขอบคุณนะคะทุกคนที่สอบถามอาการเข้ามาด้วยครับด้วยความเป็นห่วงนะคะอ๋อน้องเขาเล่นละครเวทีใช่ปะ เล่นละครเวทีอ๋อ หลายคนก็เคยเป็นนะ นะคะคนในวงการบันเทิงเขาเคยเป็นหลายคนนะคะโรคนี้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยอะไรนะลูก หน้าเบี้ยวใช่ไหมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหน้าเบี้ยวนะคะไม่ได้มีใครแช่งนะคะอันนี้เขาป่วยจริงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ใครอยากลงโฆษณาก็ 090-089-9995 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ